เมียฝรั่งใช้ชีวิตหลังแต่งงาน เป็นแค่เพื่อนร่วมห้องกับสามี เรื่องนี้ก็คือมันต่อจากคลิปสั้นที่ว่ามีน้องๆหลายๆคนถามเข้ามาว่ามันเป็นจริงเหรอเพราะว่าเคยได้ยินฝรั่งพูดแบบนี้ อันนี้พี่ก็เลยเอาเรื่องของน้องคนนี้มาเล่าให้ฟัง น้องเขาบอกว่าเขาแต่งงานมากับฝรั่ง คืออีตอนที่ก่อนที่จะแต่งงานกันมาเขาก็คือมันก็เป็นผัวเมียกันแล้วทุกคนจนรักใคร่ปรองดองกันอย่างดีคิดว่าเออผู้หญิงคนนี้แหละที่ฉันอยากแต่งงานด้วยทั้งนิสัยทั้งอะไรใจคอมันเข้ากันได้หมด ตอนนี้แต่งงานกันมาพอมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอันนี้ในประเทศเยอรมันนะคะมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆอะ น้องก็รับ ชีวิตของสามีไม่ได้ส่วนสามี ก็ คือหยุดตัวเองไม่ได้ และภรรยาก็ รับ ความที่เป็นสามีเป็นแบบนี้ไม่ได้คือสามีก็ยังอาจุอาจิแชทกับคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยคือพูดกันแล้วอะไรก็แล้วแต่ ถามว่าอ้าวทำไมจับได้แบบนี้แล้วทำไมไม่เลิกกัน เขาไม่ได้เลิกกันเพราะว่าผู้หญิงเขาก็คิดว่าไหนๆเขาก็มาแล้วแต่งงานมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะได้วีซ่าแต่งงานกว่าจะมาได้แต่งงานที่ประเทศเยอรมันมันก็ยาก ฉะนั้นการที่มีคนใดคนหนึ่งที่แต่งงานเอาเรามา แล้วกว่าเราจะได้มาอยู่ประเทศเยอรมันกว่าเราจะเรียนภาษากว่าเราจะพูดรู้เรื่องแล้วก็กว่าเราจะมีงานทำมันเป็นบันไดที่ก้าวขึ้นไปแต่ละขั้นมันยากมันไม่ได้ง่ายฉะนั้นน้องเขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะหย่ากับ สามีส่วนสามีก็ไม่ได้คิดที่จะหย่ากับน้องเขาเช่นกันแต่ใช้ชีวิตร่วมบ้าน ฝรั่งคนนี้เป็นฝรั่งวัยเกษียณ ส่วนน้องเขายังอยู่ในวัยทำงาน ฉะนั้นไอ้คนที่อยู่ในวัยทำงานก็ทำงานไปส่วนวัยเกษียณก็แต่ละลาไปแต่ ก่อนที่เขาจะใช้ชีวิตกันแบบนี้เขามีข้อตกลงกัน ผู้หญิงก็ไม่มีสิทธิ์พาใครผู้ชายคนไหนเข้ามาในบ้าน ส่วนผู้ชายก็ไม่มีสิทธิ์พาผู้หญิงคนไหนเข้ามาในบ้านเราคือเขาให้เกียรติซึ่งกันและกันต่างคนต่างถ้าเธอมีใครจะทำความรู้จักก็เรื่องของเธอแต่เราจะไม่หย่ากันเขานี่คือข้อสัญญาของเขาสองคนเลยนะเราจะไม่หย่ากัน ส่วนผู้ชายเขาไปประเทศไทยเขาจะไปเที่ยวผู้หญิงอันนั้นอันนี้ติดผู้หญิงคนนั้นคนนี้ ยังไงก็แล้วแต่ก็จะไม่หย่ากันแต่ ก็น้องเขาก็บอกว่าเขาก็คุยกับสามีเขาอะนะ บอกว่า อย่างไปประเทศไทยเนี่ย ถ้าเธอไปรู้จักผู้หญิงคนไหนหรือชอบผู้หญิงคนไหนหรืออะไรหรือเธอจะตาละล้ากับผู้หญิงคนไหนแล้วแต่แต่เวลากลับมา ที่เยอรมัน ก็ขอให้จบกันตรงนั้น เจอกันใหม่อีกที ก็ปีหน้า คือเวลาเขาไป holiday ประเทศไทยด้วยกันถามว่าไปด้วยกันไหมไปด้วยกันค่ะ สามีก็ไปอยู่ตามสถานที่ท่องเที่ยวที่ฝรั่งก็ไปกันส่วนภรรยาก็กลับไปเยี่ยมบ้าน เขาแล้วเวลาถึงเวลากลับก็เจอกันที่สนามบินหรือไม่ ผู้หญิงไทยก็จะไปหาฝรั่งที่โรงแรมในอาทิตย์สุดท้ายเขาจะไป holiday ของตัวเองในชีวิตสุดท้ายที่ โรงแรมนั้นแต่ว่าช่วงที่มาแรกๆก็จะไปเยี่ยมครอบครัวแต่ฝรั่งจะไม่ไป ถามว่าใช้ชีวิตกันแบบนี้ ทำไมถึงไม่หย่าเขาไม่ได้ผู้หญิงเขามีความตั้งใจที่ว่าเขาจะมาทำงานหาเงิน แล้วการหย่ากันมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ฉะนั้นเขาคิดว่า ในเมื่อฝรั่งไม่รักเขา เป็นแบบนี้เขาเปลี่ยนแปลงฝรั่งไม่ได้ เขาก็ถอยออกมาก้าวหนึ่ง ส่วนฝรั่งก็ถอยออกมาจากเมียก้าวหนึ่ง เพราะว่าเมียรับที่เขาเป็นแบบนี้ไม่ได้ และเขาก็ยอมจำนนกับหลักฐานที่เขาไม่สามารถที่จะเลิกชีวิตแบบนี้ของเขาได้ ก็คืออีกคนหนึ่งอยู่ในวัยทำงาน อีกคนหนึ่งอยู่ในวัยเกษียณ ฉะนั้นในวัยเกษียณเวลาว่างมันเยอะ เวลาว่างมันเยอะ ฉะนั้นการใช้ชีวิตของเขาไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนก็ยังใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ โดยมีความสุขซึ่งกันและกันเมียไปทำงานผัวก็อยู่บ้านอันนั้นอันนี้ แต่บางคน ที่เป็น ผู้ชายวัยเกษียณที่เป็นเขาเรียกอะไรบ้านเราเรียกเพย์บอย ทั้งๆที่ตัดสินใจแต่งงานกับเมียแล้ว แต่ก็ยังอดความที่จะเป็นเพย์บอยไม่ได้ ฉะนั้นการที่จะเป็นเพย์บอยของเขาเขาก็ต้องมี เรื่อยๆ แล้วบางทีอ่ะคนวัยเกษียณแล้วอยากจะไปประเทศนั้น อยากจะไปประเทศนี้ อยากอันนู้นอันนี้ คือเมียถ้ามีเมียที่ทำงานแล้วนะ ที่เขาทำงานเขาก็ไม่สามารถจะติดตามไปด้วยได้ทุกที่ แล้วยิ่งสามีเป็นแบบนี้ เป็นเพย์บอยอย่างเงี้ย ไม่ว่าไปสถานที่ไหนถ้าเมียไปด้วย ก็ไปเอาผู้หญิงอื่นอยู่ดี ฉะนั้นถามว่าน้องเขาคิดผิดไหมที่ว่าแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ ก้าวแรกเลยที่น้องเขารู้ว่าผัวเขาเป็นอย่างนี้เขาก็คิดผิดนั่นแหละแต่เขาตั้งสติไงทุกคนเขามีสติและมีการปรับตัวว่าเราจะอยู่กับเหตุการณ์เช่นนี้ได้อย่างไรเพราะว่าที่นี่มันคือต่างประเทศมันไม่ใช่ประเทศไทยถ้าประเทศไทยอ้าวเธอเป็นอย่างนี้เหรอฉันอยู่กับเธอไม่ได้ฉันเลิกกับเธอจบเราก็ยังทำงานที่เดิมได้ เพราะงานที่เราได้เนี่ยเป็นรายได้ที่ดีแล้วเป็นงานที่ดีสำหรับเรา มีรายได้สูงส่งเสียครอบครัวเราได้เลี้ยงดูครอบครัวเราได้อย่างดี ก็ยังทำงานต่อได้ถ้าเราอยู่ประเทศไทยแต่นี่เราอยู่ต่างประเทศ ถ้าเราเลิกกับเขาไปปุ๊บ เราจะต้องไปจ่ายค่าห้องเองค่าน้ำค่าไฟค่าประกันค่านู่นค่านี่สารพัดรายจ่ายที่จะต้องจ่ายฉะนั้นกับการที่ว่าใช้ชีวิตอยู่กับเขาซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากเสียเราไปเหมือนกัน เขาแค่ถอยออกมาคนละก้าวฝรั่งก็ไม่ได้อยากเสียเมียไปฝรั่งอยากจะมีผู้หญิงคนนึง ไว้ดูแลยามที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบายเธอไปหาหมอหรือยังอะไรประมาณนี้ก็ต้องการบางทีต้องการแค่นี้แต่ว่าไปหาความสุขที่อื่นอาจจะไปตระเวนหาความสุขที่อื่นซึ่งผู้หญิงก็ต้อง น้องเขาก็ยอมรับในสิ่งนี้ คือยอมถอยมาก้าวหนึ่งเพราะว่าถามว่าจะไปหาผู้ชายใหม่หาครอบครัวใหม่เหรอน้องเขาคิดว่าเขามาทำงานมาหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวถามว่าแล้วฝรั่งที่เป็นแบบนี้มีเยอะไหมมีเยอะค่ะมีเยอะ ฝรั่งกับฝรั่งก็เป็น ฝรั่งฉะนั้นผู้หญิงไทยหลายๆคนที่ถามเข้ามาว่าพี่ฝรั่งเขาบอกเขายังไม่ได้หย่ากับเมียแต่เขาอยู่บ้านเดียวกันเขาเลิกกันมาเป็น10 ปีแล้วจริงเหรอแบบนี้เลิกแล้วทำไมไม่หย่าส่วนมากเขาจะใช้ชีวิตแบบนี้ เพราะการหย่าร้างกันมันมีพันธะผูกพันบางคนมีทรัพย์สมบัติร่วมกันที่จะต้องแบ่งแล้วก็ถ้าเกิดหย่ากันจริงๆแล้วจะต้องสูญเสียเงินทองอันนั้นอันนี้คือต่างคนต่างไม่อยากเสียเปรียบซึ่งกันและกันเขาก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันส่วนผู้หญิง บางคนเขาก็มีใหม่ เขาก็ย้ายไปอยู่กับคนใหม่เขาย้ายไปอยู่คนใหม่ได้นะเขาก็ย้ายไปอยู่คนใหม่ แต่ทะเบียนสมรสก็ยังอยู่กับผู้ชายคนเก่า ส่วนผู้ชาย มีคนใหม่ เอาคนใหม่เข้ามาอยู่ในบ้านได้ไหมก็ได้ถ้าผู้หญิงไม่อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเมียเขายังอยู่ และผู้ชายก็ยังอยู่ร่วมกัน แต่ผู้ชายไปมีผู้หญิงอื่นเขาก็ไปมาหาสู่กับผู้หญิงอื่น ในฐานะคู่ partner ของเขา มีเยอะแยะ มีเยอะแยะ เราก็รู้จักฝรั่งที่เป็นแบบนี้ และรู้จักผู้หญิงไทยที่เป็นแบบนี้เช่นกัน ยังใช้ชีวิตคู่เหมือนเดิม แต่แยกกันนอน แยกกันกินฉันซื้ออาหารของฉันมา เธอซื้ออาหารของเธอมา แต่ทำครัวเดียวกันอะไรเดียวกัน ต่างคนต่างมีชีวิตของตัวเอง ผู้หญิงก็จะทำงานเก่งทำงานหาเงิน อันนู้นอันนี้ใช้ชีวิตส่วนตัวของ ตัวเอง แต่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในบ้านเดียวกัน ส่วนฝรั่งเขาก็ ใช้เงินของเขาโดยที่ว่าเขาไม่ต้องไปรับผิดชอบผู้หญิงคนนั้น เพียงแต่ผู้หญิงคนนั้นน่ะเมียเขาน่ะยังอยู่ในบ้านเดียวกัน เท่านั้นเอง ก็ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไร ผู้ชายก็เป็นคนจ่าย แต่เวลาไปเที่ยวประเทศไทยผู้ชายก็ตาละล้าเต็มที่มีสิทธิ์เต็มที่จะไปหาผู้หญิงคนไหน จะไปเที่ยวกับผู้หญิงตรงนั้นตรงนี้ได้หมด ถามว่าเมียมีสิทธิ์จะไปว่าเธอทำไมเธอทำอย่างนี้ ก็ไม่ เพราะว่าเขาตกลงกันแล้ว ฉะนั้นน้องๆ หลาย ๆ คนที่จะแต่งงานมากับฝรั่ง อันนี้ประเทศอื่นพี่ไม่ทราบว่ามีไหม แต่ประเทศเยอรมันเยอะมาก ถามดูให้ดีก่อน ถามดูให้ดีก่อนว่าเขาจะแต่งงานกับเราได้ไหม เขาเลิกกับเมียแล้วเขาเลิกกับเมียเขาเนี่ยเลิกแบบไหน เลิกแบบยังอยู่บ้านเดียวกัน เลิกแบบยังไม่ได้ หย่ากัน หรือเปล่า หรือยังไง หรือว่าเขามีสมบัติร่วมกันหรือยังไง ถามดูให้ดี บางคนที่เขาอายุเยอะแล้วเนี่ย ฝรั่งบางคนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยเขาแต่งงานเอาผู้หญิงไทยมา เขาก็ไม่ได้อยากหย่า ไม่ได้อยากหย่า เพราะหย่าแล้วก็ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูอันนู้นนี้ เขาก็ไม่ได้อยากหย่า ก็ยังใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แต่ต่างคนก็ต่างมีชีวิตของตัวเอง โดยที่ถอยกันมาคนละก้าว ถามว่าผิดไหม ใน ชีวิตของฝรั่งไม่ผิด แต่ถ้าสำหรับเป็นประเทศไทยก็คงไม่ใช่ แบบนี้คงไม่มี แต่ประเทศเยอรมันมีค่ะ และมีเยอะด้วย ก็วันนี้พี่มาแชร์ประสบการณ์ของน้องคนหนึ่งให้ฟัง และอีกหลาย ๆ คู่ที่เขาเป็นแบบนี้ น้อง ๆ คนไหนที่ใช้ชีวิตคู่แบบนี้ แล้วก็เวลาแต่งงานกันแล้ว มาอยู่ด้วยกันแล้วสามีเป็นอีกอย่างหนึ่งเรารับไม่ได้ เขาก็จะตกลงกันว่าจะเอาแบบไหน จะหย่ากันหรือไม่ บางคนเขาก็ไม่ได้อยากหย่า แล้วเขาก็ใช้ชีวิตแบบนี้ ซึ่ง หลาย ๆ คนก็จะเป็นแบบนี้ ฉะนั้นพี่ก็แค่มาแชร์ให้ฟัง คนไหนที่เป็นชีวิตแบบนี้ก็ แนะนำกันดีๆ บอกกันดีๆ มีจริงไหมสำหรับพี่มีจริง พี่เจอหลายคู่แล้ว แล้วก็ทั้งฝรั่งทั้งไทย มีเยอะมาก ก็ถ้าเกิดจะคบกับฝรั่งน่ะ ถามดูให้ดีก่อนจ้า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า